สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้เรามาที่หนองคาย พักที่อมันตาหนองคายค่ะ โรงแรมชิค hip แล้วก็เก๋กูดมาก ดูค่ะ ห้องนี้นะคะ มีสองห้อง ห้องนั่งเล่น มีห้องน้ำในห้องนั่งเล่นดู เก๋กูดขนาดไหน โอ้โห ดู อ่ะ เข้ามาที่ห้องนอนค่ะ ห้องนอนมันใหญ่มากเลยทุกคน ดูสิ น่านอนมากที่สำคัญ โรงแรมนี้สะอาดมากค่ะ ห้องน้ำที่สองในห้องนอน มันใหญ่มาก ดูดิ ใหญ่จริงๆ ที่สำคัญ งานดีไซน์เขาไม่ได้ไก่กาอาราเล่นะทุกคน